สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่อง พี่ๆสายพระเครื่องทุกๆท่านค่ะ เจริญลาภพระเครื่องมาสวัสดีพี่ๆ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ น้องฝากพี่ๆที่ผ่านเข้ามาชม แวะเข้ามาชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจ และก็ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปใหม่ๆของน้องค่ะ วันนี้น้องมีพระสมเด็จเนื้อหาเก่าๆ เนื้อสวยๆค่ะ มาแบ่งมาปันให้คุณพี่ในราคาเบาสบายค่ะ องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ ของน้องเป็นหมายเลขเดียวกันค่ะ น้องส่งจริงส่งตรงปกทุกรายการค่ะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทาง ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ เรามาเริ่มหมายเลขหนึ่งค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ องค์พระมีความใหญ่มีความล่ำค่ะ เส้นซุ้มครอบแก้วหนาใหญ่ค่ะพี่ๆ มีคราบกรุคราบเก่าค่ะ เนื้อแห้งๆ เนื้อเก่าๆ แก่งๆค่ะ เนื้อสวยเนื้อเก่าค่ะพี่ๆ ต่อไปหมายเลขสองค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ พระเกศชนซุ้มค่ะพี่ๆ เนื้อพระแห้งแกร่งค่ะ มีรอยยุบตัวของมวลสารค่ะพี่ๆ มีเส้นผ้าทิพย์ค่ะ องค์พระยังชัดเจนสมบูรณ์ค่ะพี่ๆ เนื้อแห้งเนื้อเก่ามากค่ะ บ่งบอกถึงอายุบ่งบอกถึงกาลเวลาค่ะ พี่ๆเห็นเม็ดมวลสารค่ะ มวลสารเป็นเม็ดๆค่ะพี่ๆ เนื้อเก่าเนื้อสวยค่ะ ต่อไปหมายเลขสามค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ มีรอยปริรอยแตกค่ะ ตามกาลเวลาของพระเก่าค่ะ พระเกศทะลุซุ้มค่ะ เนื้อแห้งเนื้อแกร่งค่ะพี่ๆ มวลสารค่ะ มวลสารเป็นเม็ดๆค่ะ มีรอยปริรอยแตกค่ะ เนื้อเก่าๆเนื้อสวยๆค่ะ ต่อไปหมายเลขสี่ค่ะ เป็นสมเด็จองค์ดำค่ะพี่ๆ องค์นี้เนื้อหาเก่าค่ะ พระเกศทะลุซุ้มค่ะ เนื้อเก่าถึงยุคค่ะ เส้นซุ้มครอบแก้วโค้งสวยงามค่ะ ด้านหลังเป็นหลังนูนค่ะพี่ๆ ด้านหลังเป็นนูนแบบนี้ค่ะ องค์นี้หมายเลขสามค่ะ ขออภัยค่ะ องค์นี้หมายเลขสี่ค่ะ ต่อไปหมายเลขห้าค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระเกศทะลุซุ้มค่ะ องค์นี้ผสมผงตะไบทองค่ะ มีคราบไข่คราบเก่าค่ะ ผสมผงตะไบทองทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ เนื้อสวยๆ เนื้อเก่าๆค่ะ พระเก่ามีอายุทุกองค์ค่ะพี่ๆ พี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจค่ะ ถูกใจองค์ไหนสามารถปิดได้ตามหมายเลขตาม อี พี ค่ะพี่ๆ ต่อไปหมายเลขหกค่ะ องค์นี้ฐานแซมค่ะพี่ๆ มีรอยแตกร้านคล้ายชามสังคโลกค่ะ มีมวลสารเม็ดเขียวเม็ดแดงค่ะ เนื้อพระมีความมันมีความเงาค่ะพี่ๆ เนื้อเก่าๆค่ะ มวลสารอัดแน่นทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ มวลสารเยอะๆ พุทธคุณเยอะๆค่ะ แตกลานสวยมากค่ะพี่ๆ ตามธรรมชาติของพระเก่าค่ะ องค์ละสองร้อยบาททุกรายการค่ะ น้องส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ ต่อไปหมายเลขเจ็ดค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระเกศทะลุซุ้มค่ะ องค์พระสมบูรณ์ล่ำสันค่ะ มีรอยยุบตัวของมวลสารค่ะพี่ๆ ตามธรรมชาติของพระเก่าค่ะ เนื้อแห้งๆ เนื้อแกร่งๆค่ะ เนื้อแกร่งเนื้อเก่าค่ะ พี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจค่ะ ปิดตามหมายเลขตาม อี พี ค่ะ ต่อไปหมายเลขแปดค่ะ องค์นี้เนื้อหาแห้งเก่าค่ะ มวลสารจัดจ้านมากค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระเกศทะลุซุ้มค่ะ เส้นซุ้มครอบแก้วโค้งสวยงามสมดุลทั้งสองข้างค่ะพี่ๆ มีคราบไข่คราบเก่าค่ะ มวลสารจัดจ้านค่ะพี่ๆ องค์นี้สวยมากค่ะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะพี่ๆ ดูมวลสารพี่ๆเห็นมวลสารไหมคะ อัดแน่นเลยค่ะ มวลสารเยอะๆ พุทธคุณเยอะๆค่ะ องค์นี้สวยมากจริงๆค่ะพี่ๆ ต่อไปหมายเลขแปดค่ะ เอ้ยขอโทษค่ะ หมายเลขเก้าค่ะ องค์นี้เนื้อหาของพระมีความมันมีความเงาค่ะ มีคราบเก่าค่ะ เนื้อมันเนื้อเก่าค่ะพี่ๆ องค์พระมีความสมบูรณ์ชัดเจนค่ะ มีคราบลักเก่าค่ะ เนื้อสวยเนื้อเก่าค่ะพี่ๆ เนื้อพระมันเงาสวยเลยค่ะ เก่าตามกาลเวลาตามอายุของพระค่ะ พี่ๆสามารถปิดได้ตามหมายเลขตาม อี พี ค่ะ ต่อไปหมายเลขสิบค่ะ องค์นี้น้องไม่ทราบว่าเรียกพิมพ์อะไรค่ะพี่ๆ แต่มวลสารเป็นเม็ดๆเลยค่ะ องค์นี้สวยมากค่ะ องค์นี้เก่าค่ะ มีรอยแตกลานตามธรรมชาติของพระเก่าค่ะ เนื้อหาของพระมีความมันมีความเงาค่ะพี่ๆ มวลสารอัดแน่นเลยค่ะ มวลสารอัดแน่นพุทธคุณเข้มขลังค่ะพี่ๆ เนื้อเก่าๆ เนื้อสวยๆค่ะพี่ๆ สวยจริงๆค่ะ องค์ละสองร้อยบาททุกรายการค่ะ พี่ๆสามารถขอดูเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ค่ะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ของน้องเป็นหมายเลขเดียวกันค่ะ น้องไม่แน่ใจว่าพิมพ์นี้ใช้ฐานคู่หรือเปล่าค่ะ พิจารณาให้ชอบพิจารณาให้ถูกใจค่ะพี่ๆ องค์นี้หมายเลขสิบค่ะ เป็นหมายเลขสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ค่ะ น้องต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านค่ะ ที่สนับสนุนเป็นแฟนพันธุ์แท้ค่ะ ปิดพระกับน้องไปแล้วกลับมาปิดซ้ำเป็นกำลังใจให้กันอีกค่ะ ขอให้พี่ๆผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านสนับสนุนเมตตาเอ็นดูน้องอย่างนี้ไปทุก อี พี นะคะ สำหรับ อี พี นี้น้องต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ